บายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดหมู่สุคน
โอ้ยพี่เพียว
<laughs> มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิง บ้านพีนอีกแล้วเนาะทุกคน สาวหลิงพาทุกคนเข้าสวนเนาะ สิมืดๆหน่อยเด้อ เข้ามาเก็บหัวสิไคร้เนาะทุกคน ไป ต้มปลา ต้มปลานิลแจ่วเนาะ เด็ดปลาสดได้ทุกคน เพราะว่า หัวหน้าข่อยไปใส่เอามอง ไปใส่เอาในหนองสระบ้านเราเองเนาะ เฮ็ดกินแลงเนาะ สบายดีปีใหม่เด้อ สวัสดีปีใหม่เบิดหมู่ทุกคน มาหน่อยอย่าเข้ากล้องทุกคน ลืมให้เบิ่ง สาวหลิงก็ได้สมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งตัวเนาะทุกคน จักไปใช่แหละ อู้น้อยๆพอ เป็นงัวสาวหลิงเองเนาะตัวนี้ ก็ได้ลูกน้อย กะเพิ่นได้ลูกครั้งที่สองแล้วเนาะ เพิ่นได้ครั้งที่หนึ่งกะ สาวหลิงปลดเพิ่นแล้วเนาะ สาวหลิงบ่มีเงินใช้ ก็เป็นตัวเทิกเนาะตัวนั้นก่อนจะปลดมันกะ สวนกล้วยทุกคน โข่งมาเลยได้ ออกปีออกปีบ่แหละ สาวหลิงปลูกปีกายนี่เดือนหกแล้วทุกคน แต่ว่า ได้กินแล้ว เดี๋ยวสาวหลิง
ลิงนี่ดัก
จะพาทุกคนเฮ็ดกินแลงมาแล้วเนาะ
ลิงนี่ดัก
มาสิอัดตู
ลิงนี่ดักลิง
อึ๊บ นี่สวนกล้วยเฮา บ่หลายเนาะแต่ว่า ยาวเหยียดไปสิ แล้วก็นี่เนาะ พอได้กินเนาะทุกคน เป็นสวนครัวเล็กๆ เดี๋ยวเราก็จะไป เอาปลาลงหม้อกันเนาะสลิงยังไม่ได้เอาลง ปลาของซูเฮาเนาะทุกคน ปลาหนองธรรมชาติเนาะ ใหญ่เติบเนาะ มื้อนี้จักสิเฮ็ดหยังกินแหละ เมื่อคืนนี้สาวหลิงเฮ็ดปลานึ่งมะนาวเนาะสองตัว มื้อนี้สาวหลิงก็จะมา ต้มป่นเนาะทุกคน เดี๋ยวสาวหลิงจะถามาชุบแล้วจะไปเก็บผักเนาะทุกคน เดี๋ยวสาวหลิงจะพักไปก่อนเนาะ ยังหนาวอยู่เด้อทุกคน หนาวใส่ปีใหม่เลยเนาะ <coughs> สาวหลิงกะ ใส่ผ้าอัดปากเนาะ เพราะว่าสาวหลิงก็เป็นหวัดเนาะ เป็นหมู่ญาตินั่นแหละ <laughs> ใส่เพราะว่าอากาศก็หนาวเย็นแน่เนาะ ลม เก็บผักทุกคน เก็บผักใส่กัน <coughs> ป่นปลาจะหน่อยเนาะ เป็นจังใดทุกคนปีใหม่นี่โชคร่ำโชคดีกันอยู่บ่ ส่วนสาวหลิงกะ คะแนนโรคภัยไข้เจ็บหายเนาะสาวหลิงถือว่าโชคดีอีหลีแหละ สาวหลิงเซาอั่นเป็นหวัดนี่เนาะ อ่าถือว่าสาวหลิงจะ โชคดีต้อนรับปีใหม่แล้วแหละเนาะทุกคน โชคของเราก็คือ ได้งัวน้อยเพิ่มหนึ่งโตเนาะทุกคน เราจะหลิเอาใบตีนมันเนาะ อันนี้บ่แม่นสวนของเราเองเนาะทุกคน สวนของย่าข้างเรือนเนาะ มาเก็บเอานำเพิ่น <laughs> สาวหลิงบ่ได้ปลูกเนาะทุกคน สาวหลิง บ่มีเนื้อที่ปลูกเนาะ อีกอย่างเนื้อที่ที่เราจะปลูกก็อยู่ไร่อยู่นาเนาะ แต่ว่าสาวหลิงบ่ได้อยู่ประจำก็ คือสิบ่ได้ดอกเนาะทุกคน เดี๋ยวสาวหลิงจะพักไว้ก่อนเนาะ แล้วล่ะทุกคน พอแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปแล้วก็น่าจะสุกแล้วเนาะทุกคนเนาะ จะไปป่น ป่นปลากินยามแลงเนาะทุกคน ไม่อยากมะม่วง กินมะม่วงกันเถิด ปีนี้บ่ดกเนาะมะม่วงเพิ่นเนาะ ปีกายนี่ดกเนาะทุกคน ถ้ามันสุกมันจะแซ่บแฮงเนาะ หวานมัน หวานมันเนาะ ปีนี้บ่ดกปานใดเนาะทุกคน <laughs> สาวหลิงก็จะมาลอยเนาะ เดี๋ยวเราจะเมื่อป่นปลาแล้วเนาะทุกคน แล้วแล้วได้ทุกคนป่นปลาของสาวหลิงเอากกไป นี่ หน้าตาอาจสิบ่แดงเนาะในกล้องเนาะ แต่ว่าอยู่นอกแดงได้ทุกคน เพราะว่าสาวหลิงตื่มหมักเผ็ดผงเนาะ สาวหลิงมัก หอมกลิ่นหมักเผ็ดขั่วเนาะทุกคน เดี๋ยวสาวหลิงก็จะขอโตไปกินข้าวก่อนเนาะ ถ้าเราจะกินก่อนก็เราจะแบ่งกินเนาะทุกคน เพราะบ่อยากให้เป็นขี้เหงื่อเนาะ อ้าว ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะทุกคน อ่า ขออวยชัยให้พรทุกคนนั้นเจอพบแต่สิ่งดีๆเนาะทุกคนเนาะ รวมทั้งสาวหลิงเนาะ ก็ขอให้ไข้หายพยาธิ หายเนาะทุกคนเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขกายสุขใจเนาะ ให้ได้เงินได้คำเนาะทุกคนเนาะ สาวหลิงก็ สบายดีปีใหม่ บ่มีหยังเว้าหลายเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยว ก็ได้ยินเพิ่นเว้าเนาะว่า จะเอาซี้นอาจจะล้มงัวเนาะทุกคนเนาะล้มงัวปีใหม่นี่แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าเป็นมื้อแลงหรือว่ามื้ออื่นเนาะถ้าอั่น สาวหลิงได้ไปสาวหลิงจะพาทุกคน ไปลองซิมนำกันเนาะทุกคนเนาะ ถ้าสาวหลิงบ่ได้ไปก็คือบ่เห็นเนาะคลิปนั้นเนาะทุกคน สุดท้ายนี้สาวหลิงก็ ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงเนาะทุกคน สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบายสบายดีปีใหม่เนาะเฮงๆรวยๆทุกคน